Politik.
วันนี้เราจะมาพูดถึงรายงานที่กำลังเป็นกระแสบนโซเชียลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งสื่อหลายแห่งได้เผยแพร่คลิปและข้อมูลอ้างว่าเกิดการยิงปะทะอย่างหนักหลังจากมีรายงานว่าปืนใหญ่ไทยได้โจมตีใส่พื้นที่ซึ่งมีโรงงานของบริษัทจีนตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา ข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ทันทีเพราะเกี่ยวข้องทั้งไทย กัมพูชาและจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีอิทธิพลสูงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งยังถูกโยงไปถึงคำถามว่าจีนจะตอบโต้อย่างไรหากผลประโยชน์ของตนเองถูกกระทบจากความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและกัมพูชา รายงานที่ถูกแชร์บนโลกออนไลน์ระบุว่าหลังจากเกิดเหตุปืนใหญ่ถูกยิงเข้าไปในพื้นที่ของบริษัทจีน กัมพูชาได้ตอบโต้ทันทีด้วยการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ จำนวนมากเข้าไปยังตำแหน่งใกล้ชายแดนฝั่งไทย ส่งผลให้สถานการณ์ปะทุอย่างรวดเร็วบางคลิปที่เผยแพร่บนแพลตฟอร์มต่างๆแสดงให้เห็นกลุ่มควันและเสียงระเบิดดังต่อเนื่อง จนหลายคนตั้งคำถามว่านี่คือการปะทะที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีหรือไม่ และจะนำไปสู่ความรุนแรงยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งร้อนแรงกว่าเดิมคือรายงานที่อ้างว่ากองทัพอากาศไทยได้ตอบโต้ด้วยการส่ง เอฟ สิบหก และ Gripen เข้าไปโจมตีจุดยิงของกัมพูชาแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันจากรัฐบาลไทยหรือสื่อทางการแต่ความเคลื่อนไหวของข่าวลักษณะนี้ทำให้ผู้คนในสื่อออนไลน์ถกเถียงกันอย่างหนัก บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงการรายงานเกินจริงเพื่อเรียกกระแส บางคนมองว่าอาจมีการเผชิญหน้าระดับเล็กอยู่จริงเพราะทั้งสองประเทศเคยมีข้อพิพาทดินแดนมานาน และอาจเกิดการยิงตอบโต้ในระดับยุทธวิธีได้ทุกเมื่อ อีกหนึ่งประเด็นที่ดึงดูดความสนใจคือปฏิกิริยาของจีน เพราะรายงานหลายชิ้นระบุว่าจีนไม่พอใจอย่างมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมองว่าเป็นการโจมตีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของจีนโดยตรง บริษัทจีนจำนวนมากลงทุนในกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้ชายแดนไทย ไม่ว่าจะเป็นโรงงานแร่ทองคำโรงไม้หรือโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทำให้จีนมีเหตุผลสนับสนุนกัมพูชาในเชิงเศรษฐกิจอยู่แล้ว หากมีเหตุการณ์ที่กระทบต่อผลประโยชน์ของพวกเขา ย่อมเกิดคำถามว่าจะมีการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวตามมาหรือไม่ เมื่อพูดถึงการวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์จีนไม่ต้องการให้มีความวุ่นวายใกล้พรมแดนของตนเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการให้ประเทศที่เป็นพันธมิตรถูกโจมตีเช่นกัน จึงมีเสียงคาดการณ์กันว่าจีนอาจเพิ่มการสนับสนุนทางทหารแก่กัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ลาดตระเวนโดรนหรือระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงการคาดการณ์จากสื่อและนักวิเคราะห์ ไม่ใช่นโยบายที่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกันฝั่งไทยก็ถูกจับตามองว่าอาจต้องปรับยุทธศาสตร์ป้องกันชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีรายงานว่ากัมพูชาติดตั้งจรวดหลายลำกล้องไว้จำนวนมาก หากเกิดการปะทะจริงไทยย่อมต้องมีการเสริมกำลังหรือเสริมระบบตรวจการ แต่รัฐบาลไทยยังคงรักษาท่าทีระมัดระวังและไม่ต้องการให้เกิดความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่ความรุนแรง การตอบโต้ของไทยจึงยังอยู่ในกรอบขององค์การตรวจสอบข้อเท็จจริงมากว่าการออกแถลงการเชิงรุก สิ่งที่น่าสนใจคือกระแสข่าวได้ทำให้ชื่ออาวุธหลายชนิดถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ เช่น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นจรวดหลายลำกล้องจากยุคสงครามเย็น อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ที่เป็นรุ่นใหม่กว่ารวมถึงเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และ Gripen ของไทยที่สื่อบางแห่งกล่าวถึงว่าอาจถูกนำมาใช้ปฏิบัติการตอบโต้ แม้ว่าข้อมูลเหล่านี้ยังคงต้องตรวจสอบ แต่ก็ทำให้ผู้ชมจำนวนมากสนใจว่าสมรรถนะของอาวุธแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไร บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นจรวดที่ยิงเป็นชุดสามารถปกคลุมพื้นที่กว้างในเวลาอันรวดเร็ว แม้จะเป็นระบบที่เก่าแต่ยังคงถูกใช้อย่างแพร่หลายเพราะราคาถูกและดูแลรักษาง่าย ส่วน อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ เป็นรุ่นพัฒนาที่สามารถบรรทุกจรวดสำรองเพิ่ม ทำให้ยิงได้ต่อเนื่องมากกว่าเกิดแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ต้องหยุดบรรจุจรวดนาน ในฝั่งกองทัพอากาศเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่คุ้มค่าที่สุดในโลกเพราะมีประสิทธิภาพสูง ราคาปานกลางและอัปเกรดได้หลากหลายส่วน Gripen ของไทยได้รับการพูดถึงเสมอว่า บินได้ประหยัดค่าดูแลถูกกว่าเครื่องบินรบส่วนใหญ่ ทำให้เป็นที่นิยมในการป้องกันน่านฟ้าของประเทศที่มีงบประมาณจำกัด นอกจากประเด็นด้านสมรรถนะของอาวุธแล้ว อีกเรื่องที่ถูกตั้งคำถามคือราคาเพราะผู้ชมจำนวนมากสงสัยว่าหากเกิดความตึงเครียดจริง รัฐบาลแต่ละประเทศจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมากแค่ไหน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นอาวุธที่ต้นทุนไม่แพง แต่ถ้ากัมพูชาต้องยิงเป็นจำนวนมาก ค่าใช้จ่ายรวมก็จะสูงขึ้นส่วนเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และ Gripen ราคาสูงกว่ามาก โดยหนึ่งภารกิจการบินมีต้นทุนเชื้อเพลิง การบำรุงรักษาและชิ้นส่วนที่ต้องเปลี่ยนตามรอบชั่วโมงบิน นี่เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนจับตาว่า หากความตึงเครียดยืดเยื้อจะกระทบเศรษฐกิจและงบประมาณของทั้งสองประเทศอย่างไร ถึงแม้เรื่องนี้จะถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง แต่สิ่งที่ต้องเน้นคือข่าวจำนวนมากยังไม่มีแหล่งข้อมูลทางการยืนยัน หลายคลิปอาจเป็นคลิปเก่าหรือคลิปจากพื้นที่อื่นที่ถูกนำมาแชร์ใหม่พร้อมข้อความอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ล่าสุด จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ชมควรรับข้อมูลอย่างรอบคอบ ไม่ควรตื่นตระหนกหรือแชร์ต่อโดยไม่ตรวจสอบ เพราะความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมได้ ในอีกด้านหนึ่งการที่ข่าวประเภทนี้ถูกเผยแพร่จำนวนมากแสดงให้เห็นว่า ผู้คนสนใจสถานการณ์ในภูมิภาคอย่างมาก ทั้งไทยและกัมพูชาเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ทั้งด้านการค้าแรงงานและการท่องเที่ยวเมื่อเกิดข่าวลือเกี่ยวกับการยิงปะทะหรือสถานการณ์ทหาร ก็ย่อมสร้างความกังวลต่อประชาชนทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าคนทำงานหรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ชายแดนที่ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น สิ่งที่หลายฝ่ายหวังคือผู้นำทั้งสองประเทศจะเร่งหาทางสื่อสารร่วมกันเพื่อลดความเข้าใจผิด หากเกิดเหตุยิงผิดพลาดหรือเกิดจากความคลาดเคลื่อนในการปฏิบัติการ ก็ควรมีคณะกรรมการร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม นอกจากนี้ยังมีความคาดหวังว่าจีนจะเลือกใช้วิธีทางการทูตมากกว่าการแสดงกำลัง เพราะภูมิภาคนี้ต้องการเสถียรภาพเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจมากกว่าความขัดแย้งทางทหาร ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของเหตุการณ์ที่สื่อออนไลน์กำลังพูดถึงอย่างหนัก แม้หลายเรื่องจะยังเป็นข้อมูลที่ต้องตรวจสอบ แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับผลกระทบของข่าวที่ไม่ชัดเจน และเป็นการเตือนให้เรารับข้อมูลอย่างมีสติ ก่อนจะตัดสินใจเชื่อหรือแชร์อะไรออกไป สิ่งสำคัญที่สุดคือการเฝ้าติดตามข้อมูลจากแหล่งทางการและไม่ปล่อยให้ข่าวลือทำให้เกิดความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็น